สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็ออกมานั่งเล่นอยู่ข้างนอก ตรงร้าน coffee shop นะคะ วันนี้ก็ ออกมาธุระนิดนึง นะ ก็ไม่ลืมนะ วันนี้พา สีอะไรมาด้วยนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้จะเป็นด้าย นะคะ ผสมสีนะคะ ด้ายผสมสี ไหมตัวนี้ก็จะเป็นขนาดนะคะ 18 นะคะ 18 เลยอน เรามาดูสีข้างในดูซิว่าสีจะเป็นยังไงนะคะ ลองแกะสีก่อนนะคะลูก ขนาดของตัว ไหมนะคะ จะเป็น ขนาด 18 นะคะ จะเป็นขนาด 18 แล้วก็เส้น 18 นะคะ น้ำหนักตรงนี้จะ 400 กรัม สีสวยไหมคะ สวยไหม ก็จะดูนะคะว่าจะทำเสื้ออะไรให้เพื่อนๆได้ดูเป็นตัวอย่าง นะ แล้วพร้อมกับเข็มที่จะใช้เหมือนเดิมนะคะ ก็คือเข็ม นะคะ ขนาด 1.75 ค่ะ 1.75 แบบที่จะทำนะคะ เดี๋ยวจะอัพให้ดูพร้อมกับแทรกในตัว วิดีโอนี้นะคะ เรามาลองดูนะคะว่าจะออกมาเป็นแบบไหนค่ะ สวยค่ะ ตอนนี้ก็ เปิดถุงเสร็จแล้วก็เอาไหมเข้าไปไว้ในถุงใส่ไว้อย่างนี้นะคะ จะพกพาสะดวก พอกลับไปถึงบ้านก็เปลี่ยนไปใส่ไว้ในตะกร้านะคะ มาเริ่มกันเนาะว่าจะทำเป็นลายไหนแบบไหน ทายสิคะว่าจะออกมาเป็นแบบไหนคะ นะ เชือกยาวๆตัวนี้เนี่ยค่ะ เชือกยาวๆตัวนี้ จะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ อ๋อ อยากรู้แล้วสิคะ ติดตามไปพร้อมๆกันนะคะ
บัตรคิว28ค่ะ ต่อด้านหน้าลูกค้าหยิบได้เลยนะคะ บัตรคิว29ค่ะแบ็คคอฟฟี่
Black Coffee Lemon Honey วันนี้ก็ ออกมานั่งนอกสถานที่หน่อยนึงนะคะ แล้วก็ มารอลูกสาว ไปทำธุระก็ พก ไอตัว งานถักมาด้วย ลายนี้สวยไหมคะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าจะเป็นอะไร เดี๋ยวรอทำตัว แพทเทิร์นตัวแรกก่อนนะคะว่าจะออกมาเป็นแบบไหน โอเคค่ะ